สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้มาตอบคำถามอีกแล้วครับคำถามมีอยู่ว่านะครับ รถเนี่ย พอขับขับเนี่ยร้อนมากเลยนะครับมีอาการความร้อน นะแต่จะต้องความร้อนไม่ขึ้นนะครับนะแต่ว่ามันสูง นะครับมันสูงผิดปกติเช่นเเคยขับอยู่แค่แค่ไม่ถึงครึ่งนะครับแต่ขับไปขับมามันเกินครึ่ง นะแต่ไม่ขึ้นฮีทสุดนะครับนะต้องเข้าใจนะครับถ้าขึ้นฮีทสุดนี่มันคนละอาการกันนะนะอาการนี้คือค่อนข้างร้อน นะครับมีสาเหตุจากอะไรบ้างตามผมเลยครับ ต้องบอกก่อนนะครับสาเหตุเนี่ยอูนานับประการเลยครับเช่นใบพัด ปั๊มน้ำสึกอะไรเงี้ยนะฮะเช่นพัดลมแรงไม่พอหรือหม้อน้ำสกปรกนะฮะ เรามาดูวิธีแก้กันนะครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือว่า สันนิษฐานดูก่อนนะวิเคราะห์อาการนะครับ ดูว่าพัดลมก่อนนะครับพัดลมเนี่ยหมุนแรงปกติไหม นะเช่นมันเคยแรงอยู่วูดอยู่ๆไปมันเริ่มเอื่อย พัดมั่งมันหมุนมั่งไม่หมุนมั่งเหมือนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะฮะ อันนั้นสันนิษฐานได้เลยครับน่าอาการเนี้ยน่าจะมาจากพัดลม นะฮะถ้าพัดลมปกติดีล่ะนะคราวนี้ก็ต้องมาดูหม้อน้ำ ถ้าหม้อน้ำเนี่ยเปิดมาปั๊บมีคราบสนิมคราบตะกันนะเป็นคราบอย่างเงี้ยนะครับนะแต่เยอะมากๆนะครับอย่างนี้เนี่ย ให้อันดับแรกนะครับให้ทำวิธีการล้างก่อนนะเราอาจจะล้างด้วยตัวเอง นะครับส่วนล้างยังไงเนี่ยเดี๋ยวมีคลิปอยู่แล้วนะครับนะตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับนะก็ลองล้างด้วยตัวเองดูก่อนนะครับถ้าล้างด้วยตัวเองแล้วมันดีขึ้นนิดหน่อยหรือยังไม่หายดีเท่าไหร่ นะครับก็ต้องมาดูอีกนะครับล้างแล้วเนี่ย ในซี่เนี่ยมีคราบขี้ตะกันขี้อะไรเข้าไปติดเต็มหมดแล้วหรือเปล่า นะครับ เพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยวิธีเดียวที่จะเอาออกได้ก็คือว่าจะต้องเอาไปล้างล้าง นะเอาไปล้างหม้อน้ำนะครับให้เขาเปิดฝาเนี่ยให้เขาเปิดสองข้างเนี่ยแล้วก็ทุ้งล้างให้ นะครับล้างจนสะอาดเอี่ยมเลยนะนะนั่นแหละครับแล้วเอากลับมาใส่ อาการเนี้ยน่าจะหายนะครับนะ หลักๆแล้วนะครับอาการนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากอาการระบายความร้อนไม่ออก นะครับระบายความร้อนไม่ออกพัดลมไม่แรงนะหม้อน้ำระบายไม่ออก นะครับนะหลักๆสองอาการนี้แหละครับนะลองไปดูนะครับนะแล้วทำตามขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยครับขอบคุณครับ